ท่าอากาศยานนานาชาติเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ท่าอากาศยานที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีทัศนียภาพที่สวยงาม แม้จะยังไม่เปิดให้บริการ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวแห่เข้าไปชมความงดงามของสถาปัตยกรรม และภูมิทัศน์โดยรอบอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในวันหยุดราชการ ท่าอากาศยานนานาชาติเบตง ก่อสร้างตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2562 ในวงเงินงบประมาณ 1,900 ล้านบาท เป็นเส้นทางการคมนาคมที่แก้ไขปัญหาการเดินทางในพื้นที่อำเภอเบตง ที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน และเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และจะทำให้การคมนาคมขนส่งภายในจังหวัดยะลา และการเชื่อมสู่ประเทศมาเลเซียที่ด่านเบตง และพื้นที่ใกล้เคียง สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยสามารถรองรับอากาศยานขนาดใหญ่ได้ครั้งละ 3 ลำ อาคารผู้โดยสารจุผู้โดยสารได้ 300 คน มีอาคารจอดรถยนต์รองรับได้สูงสุดถึง 140 คัน ดวงพรสุวรรณมณี ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาส ปฏิบัติงานในฐานะผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติเบตงกล่าวว่า ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจะเปิดให้บริการอีกไม่นาน ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในการเดินทางไปยังภูมิภาคอื่นๆ ในระหว่างที่รอเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
เรื่องความพร้อมนะคะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะที่จะเปิด แต่เนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิด เลยทำให้เราต้องขยับออกไปอะค่ะ ซึ่งทางผู้ใหญ่แจ้งว่าอาจจะมาปลายปี 2563อะค่ะนะคะ ส่วน ที่ผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการของเราอะนะคะ ใช้ ในชั่วโมงก็เร่งด่วนในชั่วโมง 300 คนค่ะ ต่อ1ไฟล์อะนะคะ อยากให้ชวนให้ทุกคนมาเที่ยวเบตงค่ะ อย่าลืมนะคะ สวรรค์บนดินสนามบินเบตง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยและของจังหวัดยะลาอำเภอเบตงค่ะ
นายกสมาคมท่องเที่ยวเบตงกล่าวว่า หลังจากท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเปิดให้บริการ คาดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเบตงประมาณปีละ 1 ล้านคน ซึ่งขณะนี้ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ก็ตรงนี้ต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ทางสบตที่ช่วยกันผลักดันให้โครงการสนามบินเบตงเกิดขึ้นมา รัฐบาลทุ่มเทงบประมาณเข้ามาพัฒนาเมืองเบตงเนี่ยโดยสบตเนี่ยเป็นแกนในการประสาน ก็ ทำให้ เบตงนี้เป็นเมืองต้นแบบ พอพัฒนาเบตงขึ้นมาแล้วเนี่ยประชาชนเบตงเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวเนี่ย มากมากขึ้นจากที่นักท่องเที่ยวเราเนี่ย เมื่อก่อนมาปีที่แล้วก็ประมาณ 800,000 คน คิดว่าสนามบินเสร็จเนี่ยก็น่าจะประมาณถึง1,200,000 หรือ1,500,000 คน เราก็จะบินปลายปีนี้ และก็ปีหน้ามีสนามบินจะบินเนี่ยคิดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย น่าจะประมาณสัก 5,000 ล้าน
อีกไม่นานท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจะเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเปิดประตูดินแดนใต้สุดของประเทศไทย